สวัสดีค่ะ เรากำลังจะไปหาพี่สาวนะคะ
잠시 후 제한속도 팔십 킬로미터입니다.
เรากำลังจะไปกินหมูกระทะนะคะ ร้านไทย หมูกระทะ
주말에도 병원에서 업무하시는 분들 많을 텐데 다들 힘내세요.
หมูกระทะไทย
빨리 종식되는 그날 부탁드립니다.
อันนี้มันกรอบ
อืม บ่เคยไปนะคะ ไปเทื่อแรก
다 맞습니다.
팔백 미터 앞에서 제한속도 칠십 킬로미터입니다. 속도와 신호에 주의하십시오.
ใกล้จะถึงร้านร้านเนื้อย่างแล้วทุกคน เนื้อย่างเมืองไทย
생명과 평화를 충청북도와 함께합니다.
หมูกระทะไทย ครั้งแรกนะคะ คุณแม่จะไปหมูกระทะไทยครั้งแรกเนี่ยค่ะร้านนี้
อยากอันนี้ไปย่ามไปนั่นไปนี่กินเหล้านำกันซื้ออีหาเป็นหยังเป็นไปทุกทีทั่วเดียนเนาะ
เอ้า คนหน่อยรับแล้วนะ
เอาไปร้านเสยบาดนี่คนเลี้ยงบ่ทันมาอยู่
<laughs> เดี๋ยวโทรถามแล้วกัน ใกล้จะถึงแล้วทุกคนอีกสองนาที ถึงร้าน แม่นไม่เคยมาได้แถวนี้ แถวจินช่อน จินช่อนหมูกระทะนะคะ หมูกระทะเอียงเกาะซื้อเอียงเกาะ
จักถามไผได้บัด
เมืองบรรยากาศกัน <laughs> มึงดูบรรยากาศข้างทางนะจักลาวจักไทยจักเอียงปนกัน 여러분 여기 처음 요 처음.
여러분 안녕하세요.
어디야?
เอาบ่เป็นมาผับบ่เนาะบัดนี้เนาะ
중앙 중앙 시장? 중앙? 중앙 중앙 시장 와선 ซื้อตลาดยังคือเป็นสัน 중앙시장
เอาเจ้าที่อยู่ไม่ได้ใส่ใส่ก็ถามข่อยเนาะอู้ข่อยบอกเลี้ยวหันเลี้ยว
เดี๋ยวใส่เอาเอายายตา
ว่ามันผ่านมาไกลแล้ว
ยายตาเอาที่อยู่ให้ไหม
ที่อยู่ผับบ่นอนนี่เนาะ
อ้าว
นี่ในตลาดที่อยู่ผับไทยเด้ มาผิดหม่องแล้วเจ้าว่าพูดตรงคนละตรงคน
หมดแล้ว
ตรงคนไปเลี้ยวซ้ายเด้อ
ชิเจนคาโย อันนี้มันข้างในตลาดด้วยนะ
นี่แหละผับอยู่ข้างๆทางพุ่น
บรรยากาศเอาเดียว
มันเอาที่อยู่ผับเก่าให้บาด
เอตาวาธนาคารเก่าเด้อว่าซั่น นี่ไงซิลิกันบุฟเฟ่นี่ไง มาจ้าอยู่จ้ะนะเออ นี่ไงเธอมาถึงแล้วเนี่ย อือยอรซออันยอร นี่ไง หมูกระทะไทยนะคะมาถึงแล้ว
เปิดมานี่
นี่ไงนี่ไง
คือบ่เห็นไผ
ไทย ร้านไทยอ้าวร้านไทยปิดนี่วันนี้นี่
บ่แม่นอยู่หม้องเก่าบ่น้อ
여기 아니야? 뭐 아직 안 열어걸? นี่นะคะ ร้านหมูกระทะ ขึ้นไปชั้นสองชั้นสอง นี่ไง หมูกระทะนะคะ มามาหมูกระทะจ้าจาน เอาโต๊ะมงเออทางนี้ละ 여기 이리 와 왜? 여기 편해 여기 옆으로 สองมาอีกสองคนสองเต้าค่ะสองเต้านะค่ะ มาหมูกระทะนะคะเห็นไหมบรรยากาศร้าน โอ้
ไปแม่ไปหาตับแม่ มาแม่
마스크 해. 이거. 그럼 여기 있어 그럼. 어? 뭐 있어 봐봐. 아 น่ากินจังเลย นี่คนสวย น้องสาว คนสวยกำลังมาตักของนะคะ
กินไหม เสกย่างทางนั้น
เป็นยัง 빨리 와. 뭐, 뭐 먹어?
아이스크림.
아이스크림 아니야, 지금. 볶음밥 먹어? 응? 이거 매워. 이거? 이거 먹어? 얘เอาผักกันเด้อ
메추리알 먹어? 알.
음, 알 먹어? 그거 여기 있어. 국수?
국수 먹어?
음. 우빈 잡았지 마. 이거 국, 이거 태국 국수. 조금?
좋아하는데.
음. 어, 알, 알 먹어?
아니.
아니? 이거는? 오뎅? 아니야? มีหลายอย่างด้วยนะคะ มีเห็ดหูหนูอีก <laughs> เก่งเมืองเงินมือมือกล่อง 이거요? 이거? 어?
이것만 먹을 거야?
어? 어. 이모 왔어, 이모.
ทำคือยืดแท้ ไม่ได้เห็นโดนละแม่
เอ้ยคือไปยืดเนาะสูงขึ้นนี่ว่ายัง
เป็นนั่งไทยแลนด์นะ
หุ่นหุ่น
ไหนเราประตูน่ะ
아빠 가.
엄마.
응, 아빠 가. อันนี้มีผักด้วยนะคะ แล้วก็เห็ดบ่มีแครอทมี โอ๊ย จะเอาที่คีบของเขาออกมาทำไมเนี่ย <laughs> แล้วก็มี ผักกาด
ได้บอกทำ
อืมอืม
แต่ก็ยืดเนาะไปเห็น
บ่จะปีนึงแล้ว แต่โคโรนาจะบ่ได้พอกันจักเที่ย
ไปจักเทื่อเออ โอ้ยแค่อยู่คนบ่ค่อยหลายนี่
เอ้า อืมอืมนางกำลังตักเอา สองตัวนี้ทำอะไรเอ่ย <laughs> 아직 기다려. นี่นะคะ <laughs> 응, 여기 엄마 옆에. 이거 줘? 볶음밥? 애기.
이거 없는 게 맛있는.
이거 괜찮아. 이거 좀 매워. 그리고 쳐. 이것도 매, 이거 달라, 달아, 달아. 이거는, 이거는 괜찮아. 이것도 괜찮아. 이거 괜찮아. 이거 냄새나. คนสวยนี่ก็พี่สาวนะคะ เจ้าของวันเกิดบ่ทันได้เอาหมูอยู่เอากรรไกรไปแล้วบ่นี่นี่นะคะหมู มีใส่น้ำใส่ก็มี มีไส้ด้วย นี่อันนี้น้ำเนี่ยอีหยังกว่านี้สามสิบกีบบ่ฮะแซ่บเลยเด้อนี่ มีหยังก็สามสิบกีบด้วยสามสิบกีบ
อืมมือออก
เพิ่นกำลังสิเอามาใส่ โอ้น่าจะปลาหมึกอันนี้อันนี้วุ้นเส้น เออ เจ้าเอาอีกบ่เอาให้เด็กหน่อยบ่นี่เออเอาอีกแน่เอ้อีกจักหน่อยอืม
สองคนบ่คือผู้ใดถ้วย
เดี๋ยวเอาจานจานมาแบ่งพอแล้วพอแล้วอ่ะโอ้นี่แต่ไอศครีมไอศครีมก็มียังบ่เปิดอันน่ะ
อันนั้นว่าเปิดเตา คุณค่ะเอาปะ
อีตาหน่อยมันค่อยต่ำแซ่บ
ตำแซ่บแม่ตำแม่
เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน กินอันนี้ก่อน แล้วพี่สาวนะคะ
เอาบ่กินข่อยผ่อนไฟได้ยาย
พี่สาวน้องสาวมากินงานวันเกิดนะคะ
หมูสุกแล้วบ่มีไผกินบัดไผอยู่ผู้ใดบ่ได้เห็นงานเนาะ
บ้าบ้าบ่이거 왜 안 먹어? 새우 먹어? 새우 해줘? 아니 아빠가.
สองอันเอาออกนะ
เอาเห็นเขาลังขึ้นมาลังมานึกว่ามานี่เนาะ
แรงๆแม่เขามาอวยพรบ่ได้เขามาหยังโอ้ยน่ะอาจำนี่ละพร้อมกันเด้เดี๋ยวนี้
그 เลยที่นะโอ้ยบักกุ้งนะคะมีกุ้งด้วยเส้นตำหุ่ง
เส้นยัง
엄마 더 먹을래.
많이 먹어 배 아파. 새우?
먹을래.
뭐 새우? 응. 뜨거워 지금 뜨거워. กุ้งบ่ดอกเกเอากุ้งลงให้แน่ 해줄게. เอาลงอีกเนี่ยอ๋อนี่ดิเออแซ่บเลยได้ตับ
새우, 새우, 새우.
나가고 싶어? 왜? 응? อยากออกไปว่าซั่น 뭐죠?
오빠 갖고 올게.
음. 고기 없어요.
소고기 원래 먹어?
원래 있어요.
الفحص ده ما فيش
หมูกระทะนะคะ
왜 이렇게 빨리 먹니?
คนสวยผ่านแวบๆ
เด่นนะลูกเนี่ยกุ้งนะตักให้พี่ไอ้เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
เดือดไปแล้วนะ
แม่นะ
เขาก็โทรมาเลยคุยขาย
맛있겠다. 뭐.
มันก็ซื้อมาสามคันสี่คันห้าคันแล้วก็ซื้ออันนั้นโทรมาถามมัน
음, 맛있어. 너 잘 안 먹어서 그래. 알았어.
오징어 먹어, 오징어.
ก็ถือก็ตัดแล้ว
응?
เอายายคือบ่กินนั่งเบิ่งผู้นั้นผู้นี้อยู่
응.
เงือดไหล
กินอยู่
ซองเบิ่งผู้นั้นผู้นี้อยู่ไป
พ่อบอกไม่ได้จะไปเอาอีกตัวนึงบ่พอจักเที่ย
เนี่ย
ไปแม่ตำหุ่ง
ถ้าเจ้าเฮ็ดแล้วล่ะบ่
ไม่เพิ่นเอามาเหรอ
또 왜?
โอ้แม่ค่ะตำบักหุ่ง
요리하네.
응, 솜땀. 그 솜땀 만들었잖아. 응, 뭐야.
셀프야?
어, 솜땀. 솜땀 땀 녀녀녀녀.
엄마 여기 뚜껑 있어.
น้ำซุปแซ่บตัวละเอียดปัตตาส้มตำน้ำซุปแซ่บส้มตำส้มตำเอออ่ะ맛있다.
เพราะว่าเข้มไหม
이거 다 누가 쓴 거야?
เป็นคนใหญ่เท่าแล้วเข้มอืมส้มตำ먹어 이거 얇아잖아요. อันนี้ปูนะคะ กินปู 봐봐 여러분 เจ้ากินเบียร์บ่เจ้าคือหน้าแดง
พริกแห้งนั่นถั่วพริกด้วย
이거 같이 먹어. มาลูกมาต้องมาถ่ายอันนี้ด้วยมาลูกมาเราจะไปเอาอันนี้นะคะ มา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 คิดเตอร์เลยคิดเตอร์เลยเอาโอ้เบสิงก็มีนี่ เอานี้ไปกินนี่ อันนี้อันนี้ด้วย 가자. 빨리 와. เอานี่มากินด้วยทุกคน 이거 바꿔.
อืม
กินน้ำเด้อ
혼자 먹어 많이.
뭐야? เบิร์ด
กินน้ำไอ้กู 아이 하지 마. ก็มีเบิดแหละกินสิงสิงมันหนุ่มเลยล่ะ
อืมเขาชุบ
กับผักบุ้งแซ่บๆเลยค่ะ
เผ็ด
อ้ายเผ็ดเบิด
อาทิตย์หนึ่ง
เห็นไหม อร่อยมากทุกคน
อาทิตย์หนึ่งมีโอน
이거 맛있어요 여러분.
สองเทือสองมือ
ตุ้มตัดน้ำบ่
어, 맛있겠 어.
อืม เปลี่ยนกันก็ขบวนเปลี่ยนกันไหมสลับกันไหม
이거
สลับกัน อาทิตย์บางอาทิตย์ก็บ่มีเลยนะ
น่ากินมาก ไม่กุ้งจะหมดแล้ว
งานมันหลายคือช่วงอันเด้มันแบบงานแล้วเร็วนะ
โอ้มาทำบิงซูกัน
ใส่เลยใส่เลยร่วมมิตร
เออเออเอาโพดน้ำน้ำอันนี้เนาะเอียงก็แม่งลัก
มันมักใส่ไหมมัน
พ่อหรอปะป้าพ่อแล้ว
ใส่
ค่ะจ้ะเดี๋ยวเราจะไปทำแทกุก
ใส่มาแต่ว่าใส่น้ำหวาน
บิงซูแทกุกบิงซู
ใส่ละบ่กดมึงได้ละบัดจะเปิดมึงได้ล่ะ
이거 어떻게ข้างหลังปะอ่า
ถ้าเราเราเราว่าเราคนเดียวก็เหมือนกัน
อ่าโอเคอ่าได้ด้วยอ่าอ่า
ใช่มันคล้ายๆบ้านเรา
อ๋อ
มันคล้ายๆบ้านเราก็เหมือนเพื่อนด้วยนะอันนี้อ่ะเดี๋ยวนะ
พี่จะกินด้วย
อ๋อต้องไปใส่น้ำหวานตรงนู้นอีกใช่ไหม
ใช่ใส่ไอ้น้ำแดงกับไอ้ใส่น้ำเชื่อมเนาะ
ไปเลยวะ น้ำแดง เดี๋ยวเรามาใส่น้ำแดงกับน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมก่อน 이거 해봐 언니. 이거 태국 빙수야.
โอ้ยบักหำแลนมาแล้วบัด
태국 빙 수.
บักหำเห็นแลนมาแล้ว
우빈나 이거 봐봐.
เดี๋ยวเดี๋ยวบักหำแลน
맛있겠지? 응? 우와, 맛있겠다, 우빈나. 이거야. 빨리 와.
เอาให้ฉันดู
어떡해. 맛있어? บ้านนี้ค่อยไปกินอีกจังสิบัดเมื่อกันไปงุ่มเศร้าหาหมองเปิด <laughs> เปิดได้แท้ให้หมุนฝา
น่า
เผ็ดอยู่ผู้เดียว
เห็นแล้วกินอยู่ผู้เดียวเนาะ
อืม แซ่บอยู่จังหน่อย
โอ้ยคือหอดบาทเลย
ขึ้นเจ้าไปกดจังเลยไปหมุนหน้าหมุนหลังบ่เห็นแนวเปิดเปิดเขาแดเขาให้หมุนฝามันไม่ค่อยดัง
บักที่หอดบ้านเลยเหรอเนาะน้ำแข็งใส่สีเขียว
เปิดแห้งเพราะว่าค่อยๆดูสู
น้องใส่แม่น้ำ
คนน้ำนี่ คนน้ำเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดอย่างเดียว
บ้าบ่
ซองเบิ่งน้ำตัว
บ้าน
<laughs> นอนน้ำเล่าเนี่ย
บ่มีน้ำปลาบ่วะเผ็ด
ท่านเด่นน้ำปลา
ที่หอดบ้าน
อืม
เอาเมื่อเบิดแล้ววะ
ยัง เด้นางหน่อย
ว่าหยัง
กะ
เงียงมือเล่นอยู่
มือของแปลก
อ้าไปเอาซ่อนมาให้หน้าเพิ่น
나 안 먹어.
태국 빙수. 여러분, 태국 빙수 나왔다.
빈 안 해?
บักคำไหมซองกระซองไหนสิออกมาไหนสิว่า
ของหวาน
แม่นบ่เนาะแม่นนมบ่เนาะ
หวาน
ของหวาน
ไปที่เยอะ
เต้ยแหม่ 아니야, 기다려. 여러분, 다, 다 먹었습니다. นะคะ อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยนะคะ ที่อยู่จะลงไว้ให้ใต้คลิป
แล้วหรอบ่แล้วหรอบ่
ถ้า <laughs> อันนี้คิดแต่เดียว
ข่อยสิถ่ายรูปแหมข่อยยืมโทรศัพท์
อะไรสดนะคะ ร้านนี้อร่อยมากนะคะ รับรองว่าถ้าใครจะมานะคะ เดี๋ยวที่อยู่จะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะทาเมโตมันไนโออันยา ไม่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 มีค่าสปอนเซอร์สปอนเซอร์ นี่นะคะ ร้านนะคะ ถ้าใครสนใจอยากมานะคะ ที่อยู่จะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วนะคะ ไหนเราไม่ได้ถ่ายตอนออกจากร้านเลยวะ กลับบ้านแล้วนะคะ เราร้านนี้ยังเกาะซิริการหมูกระทะนะคะ จะอยู่จินชอนนะคะซิริการหมูกระทะกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศตอนแรกห้าโมง ห้าโมงสี่สิบกว่านาที โอ้ เข้าอุโมงค์ อุโมงค์ยาวขนาด อ๋อ อุโมงค์เกาหลี โอ้ย ยาวขนาดเลย อ๋อ 길어 길어. 나왔다. 시리간 무까타.
บักหำบักหำตื่นเต้นกับว่าอุโมงค์ อยากไปเฮ็ดงานสวนแหม
엄청 예뻐. <laughs> กลับมาจากร้านหมูกระทะศิริการแล้วนะคะ จินซอน จินซอน จินซอนนะคะ จินชอนนะคะกำลังจะกลับบ้านนะคะ ห้าโมงแล้วตอนนี้ ห้าโมงสี่สิบ ห้าโมงจะหกโมงเกาหลีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างหน้านะคะ ห่างจากบ้านคุณแม่มาประมาณชั่วโมงหนึ่ง หมูกระทะอยู่จินชอน
다들 힘내세요. 빨리 종식되는.